มาต่อคลิปที่แล้วเลยค่ะ มีอร่อยก็ต้องมีไม่อร่อยไม่ถูกปาก พูดยังไงได้บ้างมาดูกัน Das Essen schmeckt nicht gut. อาหารไม่อร่อยเลย หรือเราจะบอกแบบเจาะจงไปเลย เช่นบอกว่า Diese Suppe schmeckt mir nicht. คือซุปเนี้ยมันไม่ถูกปากฉัน มันไม่อร่อยเลยนั่นเอง หรือจะบอกว่า Das Essen war leider nicht lecker. คืออาหารน่ะมันไม่อร่อยเลยที่กินไป หรือจะบอกว่า Das Essen schmeckt komisch. Komisch คืออาจจะรสชาติแปลกๆนะคะ เค็มไปเปรี้ยวไปก็คือไม่อร่อยนั่นแหละ หรือเราจะบอกว่า Das Essen hat mir nicht geschmeckt. ก็คืออาหารไม่ถูกปากฉันนะคะ ก็คือไม่อร่อยนั่นแหละ ประโยคปิดท้าย Ich finde das Essen nicht besonders gut. ฉันคิดว่าอาหารน่ะมันไม่มีอะไรพิเศษก็คือมันไม่อร่อยนั่นเองจ้า